สวัสดีครับ ก็ เราก็ได้เวลาฉีดปุ๋ยอีกรอบนะครับสำหรับทุเรียนที่ติดผล ช่วงนี้ก็ เคยถ่ายให้ดูหลายครั้งครับเพียงแต่ว่า สรรพคุณแท้ๆของมันประโยชน์ของมันมีอะไรมั่ง ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นพวกน้ำขี้เถ้านะครับอันนี้ยังไม่ได้กรอง อ่า ในนี้ก็ ถ้ากรองออกแล้วก็จะอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ลิตร ก็แช่เช้า แช่ตอนเช้า บ่ายๆเย็นๆก็เอาใช้งานได้หรือไม่ก็ข้ามคืนได้ก็ดีนะครับ ส่วนตัวนี้มันจะเป็น มาดูของสองตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่เป็นของอดี เสร็จแล้วนี่มันจะช่วย ช่วยเจริญเติบโตงอกงามหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อเพิ่มผลผลิต คือ ลูกจะไม่แตกและหลุดร่วง ลดพวกแมลงหนอน เพลี้ยกระโดดเพลี้ยไฟไรแดง ลดเชื้อรา สรรพคุณหลายอย่างครับแต่ที่หนึ่งก็คือเพิ่มเพิ่มผลผลิตของทุเรียนแล้วก็ลดของการอาการหลุดร่วงของทุเรียนที่ติดลูกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะช่วยในการเจริญเติบโตแล้วก็ลดในการหลุดร่วงเหมือนกันตัวเนี้ย ทั้งสองตัวมีสรรพคุณคล้ายกันแต่ทำหน้าที่ต่างกัน ก็มีประโยชน์ทั้งคู่ครับส่วนมากผมจะฉีดมาอย่างน้อยๆก็ เจ็ดแปดวันครั้ง ประมาณนี้ แล้วเรามาดู ตั้งแต่ฉีดมานะครับคราวนี้ ค่อนข้างที่ว่า ลูกก็ยังอยู่ แบบใหญ่ๆเหมือนกัน ดูสภาพนะครับปัจจุบันนี้ เรียกว่าค่อนข้างใหญ่แล้วแหละ อันนั้นสี่ลูก รวมกันในเท่าลูกฟุตบอลแล้วมั้งครับนั่น ในในสี่ลูกนั้นนะครับความโตของมันถ้ารวมวัดรอบเลยสี่ลูกนะประมาณลูกฟุตบอลลูกหนึ่ง ก็แบ่ง เท่าๆกัน คราวนี้มาดูช่วงต่ำๆอันต่ำผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมที่ผมทำไว้นะครับ ปัจจุบันเนี้ยออกผิวแดง ผิวแดงก็ก้านก็ออกจะแดงแต่ว่า ทั้งหมดนี่ หก เจ็ดแปดลูกแปดลูกก็ยังอยู่ปกติ ก็ค่อยๆทยอยโตขึ้นไปเรื่อยๆ จากสภาพมันนะครับออกน้ำโอ้ยดูดูถ่ายออกมาน้ำแดง แต่ก็อยู่ไปเรื่อยๆโตไปเรื่อยครับ ดู คือที่ชอบตรงนี้ก็คือมัน ช่วยเวลา ทุเรียนเรามันเยอะจัดๆแล้วคราวนี้ถ้ามันเกิดอาการลูกลูกมันร่วงนะครับ เวลาลูกมันร่วงเนี่ยมัน ส่วนมากแล้วก็คือ สารอาหารไม่พอ มันจะพยายามถีบกันออกเพื่อให้มันเหลือน้อยลง ลูกมันจะ ร่วงทิ้งว่างั้นเถอะมันเหลือน้อยคราวนี้ภายในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเจ็ดวันแปดวันเนี่ยเราฉีดปุ๋ยให้มันเรื่อยๆเรื่อยๆประจำอย่างเงี้ยบวกกับขั้วเหนียวเนี่ย มันจะคงทนอยู่อย่างนั้นน่ะ เหมือนชุดเนี้ย ถ้า ถ้าชุดนี้อยากได้หมดนะครับก็หาตะข่ายมาคุมเอา คือเราอยากได้ทั้งสี่ลูกอะ หาถุงมารัด เพื่อดึงไม่ให้กันหลุดร่วง มันช่วยได้ เหมือนแบบเนี้ย มันช่วยได้นี่ยัง ไซส์ยังไม่ใหญ่ครับรุ่นนี้ น่าจะเป็นรุ่นที่สอง รุ่นแรกใหญ่กว่านี้เยอะ เรียกว่าผลผลของการฉีดนะครับพอฉีดมาแล้วเนี่ย เรารู้ได้เลยว่า มันติดอยู่บนต้นนี่เยอะมาก ดู มันก็จะออกผิวประมาณนี้แหละครับ สุดท้ายมันก็จะใหญ่ลักษณะอย่างนี้แหละ แต่มันมันมีข้อดีตรงที่ว่าหูมันเยอะ กิ่งหนึ่งกิ่งหนึ่งนี่เยอะแล้วก็อยู่อย่างนั้นน่ะ ค่อนข้าง คือเราฉีดไปปั๊บนี่ ภายใน วันแรกวันที่สองนะครับเราจะสังเกตดูว่า เวลานั้นเรามันจะมี ลูกมันร่วงมาให้ดูไหมเราก็จะเก็บออกข้างล่างออกสังเกตดูเวลาเราฉีดปุ๋ยเข้าไป แต่ผมที่ผมใช้มาเนี่ย โอ้เรียกว่าค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะครับ ยิ่งสูงยิ่งเยอะว่างั้นเถอะ เรียกว่า ไม่น่า ไม่น่านับครับตอนนี้ เพราะว่ามัน ให้มันใหญ่แล้วก็เป็นเม็ดในได้เรื่องได้ราวกว่านี้ก่อนแล้วค่อยนับ ถ้าถึงตอนนั้นแหละโอกาสที่อยู่สูงมาก ช่วงนี้นี่ยังมีโอกาสที่จะร่วงได้ แต่ว่าน้อย มันส่วนมากแล้วมันจะเริ่มใหญ่ๆขึ้นทั้งนั้นแหละครับหมด ข้อดีของมัน ก็ฉีดมาประจำแล้วก็ดูความแตกต่างระหว่าง ต้นทุเรียนของเราที่เป็นลูกอยู่ เสร็จแล้วเราก็ไปดู ทุเรียน ข้างบ้านหรือชาวบ้านที่เขาปลูกเหมือนกันกับเราเนี่ยดูของเขาว่าเป็นยังไงเหลือมากเหลือน้อย เหลือประมาณเท่าไหร่ แล้วเขาใช้ปุ๋ยอะไร แล้วลูกเป็นยังไง ก็สังเกตจากตรงเนี้ย เดินดูของคนอื่นเขามั่งกับของเราที่เราฉีดมาเนี่ย ฉีดมาประจำ คือมันไม่ใช่ว่าพอเราฉีด หนักๆไปแล้วเนี่ย ลูกมันร่วงเอาร่วงเอามันก็ไม่ใช่นะครับ ซึ่งพื้นที่ที่ผมอยู่ตรงนี้ฝนโอ้ยฝน เรียกว่าไม่ค่อยตกตกก็ตกบางๆห่างๆบางๆไม่เหมือนที่อื่นเขา ของที่อื่นเขาแรงน้ำไหลเป็นทางเลย ตรงนี้เรียกว่าฝนน้อยมาก ตกอ้อมหนีทั้งหมดไม่รู้มีอะไร หรือว่าก่อสร้างบนศาลเจ้าไว้เยอะก็ไม่รู้ แต่ว่าไม่ค่อยตกแถวเนี้ย ก็มีทางเดียวก็คือเราต้อง เวลามันลูกใหญ่ขนาดเนี้ยมันคือต้องการใช้น้ำเยอะ พอต้องการใช้น้ำเยอะเราต้องเพิ่มน้ำให้หน่อย
ไปดมอะไรไหม
เพิ่มน้ำทางดินให้ เรียกว่า ออกค่อนข้าง เปียกแฉะเลยนะครับ เปียกแฉะเลย แต่ก่อน แต่ก่อนผมใช้สายยาง สายยางฉีดรถมันก็ แป๊บๆเราก็หนีนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้แทน จะให้ดู ตัวหนึ่งไม่แพงครับ ยี่สิบสามบาท ก็ใช้สายยางสวมแบบเนี้ย พอถึงเวลาเราก็ไปตั้งป๊อก เปิดให้เป็นวงกลมบานแล้วมันจะเหมือนคล้ายๆกับฝนตกอ่ะมันจะเปียกทั่วถึงกันหมดเลย ตัวนี้มันจะเป็นข้อเหวี่ยง ก็ดีนะครับเนี่ยตัวนี้ผมยอมรับเลยผมซื้อมาเนี่ยใช้มาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยแล้วน้ำมันจะลงพื้นที่ของใต้ต้นทุเรียนสม่ำเสมอ ดูจากสภาพนะครับ เวิง เวิงทั้งเวิงเนี่ย โค้งไปหมดนี่คือเปียกหมดเลยใช้ก๊อกตัวเดียว ส่วนไอ้ที่อยู่ไกลๆมากเราก็ใช้สายยางฉีดเข้าไป เสร็จแล้วก็ตั้งพื้นที่ที่เดียวแล้วก็ปล่อยไปเลย ประมาณ สามสิบมั่งสี่สิบนาทีมั่ง น้ำ แรงน้ำเบาก็จะอยู่แล้วแต่ ก็ปล่อยให้มันลงช่ำๆเปียกจนไหลเลยครับนี่ช่วงนี้เพราะว่าหนึ่งทุเรียนต้องการน้ำเยอะพอสมควรเพราะว่า มันออกลูกแล้วมันติดลูก พอมันติดลูกปั๊บนี่อย่างแบบนี้ปั๊บนี่ต้องต้องให้น้ำเยอะถ้าน้ำน้อยเนี่ยเดี๋ยวก็ถีบลูกร่วง หนึ่งข้อข้อหนึ่งนะครับที่เรื่องของน้ำ อันที่สองคือเรื่องของปุ๋ย ถ้า ปุ๋ย ทางใบไม่พอเนี่ย ยอดมันจะตาย เดี๋ยวจะพามาสังเกตดู นี่ลักษณะแบบนี้นะครับนี่ ถ้าปุ๋ยไม่พอ ยอดมันจะตายหดสั้นเข้าอย่างแบบเนี้ยนี่คือลักษณะอาการปุ๋ยไม่พอ ตอนนี้เราก็เริ่มฉีดให้ เรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อไม่ให้ยอดมัน ของทุเรียนมันตาย เพราะว่าสาเหตุการตายนะครับเนี่ยไอ้พวกเนี้ยสาเหตุการตายคือหนึ่งน้ำไม่พอสอง ลูกดูดสารอาหารไปเลี้ยงเยอะ พอดูดไปเยอะ ยอดไอ้ทุเรียนเราจะตาย นี่อีกที่หนึ่งนะครับนี่ สาเหตุก็คือ ลูกดูดไปเยอะจัด ก็มีอยู่หนึ่งกิ่งสองกิ่ง เริ่มที่จะเห็นแบบเนี้ยก็คือ นี่ผมฉีดให้ทุกเจ็ดแปดวันครั้งเจ็ดแปดวันครั้งแล้วมันจะอยู่สภาพ บวกกะ ของใหม่ก็เริ่มทยอยมาแล้ว ยอดอ่อนเริ่มทยอยมาไอตัวนี้ก็มีผลนี่ เวลานั้นพอ พอแตกยอดอ่อนปั๊บนี่ มันก็จะดูดสารอาหารจาก ลำต้นมากลูกก็จะเริ่มถีบ เพราะนั้นมีทางเดียว ก็คือหนึ่ง ลูกพอทุเรียนเราเริ่ม ใหญ่ๆดกๆอย่างเงี้ย พอเริ่มใหญ่ๆดกๆแน่นๆนะครับ แล้วก็เพิ่มน้ำให้เยอะหน่อยเพราะว่าทุเรียนมันต้องการน้ำเยอะ ถ้าน้ำไม่พอมันก็จะสลัดลูก หนึ่งกรณีสอง ปุ๋ยทางใบ ก็แคลเซียมโบรอนกับปุ๋ยอาร์ดีแล้วก็ ไอ้ขี้เถ้าถ่านสามตัวรวมกัน ก็ใช้ยี่สิบลิตร เพราะว่าต้นอื่นไม่มีครับอัดเข้าต้นนี้ต้นเดียว จริงๆแล้วมันจริงๆแล้วมันใช้ได้เยอะกว่านั้นหลายต้น เพียงแต่ว่าผมมีอยู่ต้นนี้ต้นเดียวที่มันเป็นลูก ก็เลย ฉีดทางใบให้เยอะแล้วก็เข้าลำต้นด้วยกิ่งด้วยฉีดใส่ลูกด้วยเพราะมันเป็น ขี้เถ้าเป็นตัวฆ่าแมลงพวกเพี้ยพวกอะไรที่จะมาจับกับลูกทุเรียนนะครับน้ำขี้เถ้าเนี่ย แล้วก็ส่งเสริมให้การดูดซึมสารอาหารเพิ่มการเจริญเติบโต ของลูก ยังเหลืออีกตัวหนึ่งผมผมยังหาซื้อปุ๋ยไม่ได้ ตัวที่มันจะเพิ่ม ขนาดของลูกทุเรียน ไปเที่ยวหาแล้วแต่มันยังยังไม่เจอ ก็ใช้ตัวนี้ไปก็คือให้มัน เพื่อให้ลูกมันติดเยอะ ก็มันมีประโยชน์หลายอย่างของแต่ละอัน ส่วนพวกนี้ถ้าเราอยากได้จริงนะครับนี่ เนี่ยเห็นเห็นอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ไม่ผูกไว้เนี่ย โอกาสที่มันจะร่วงก็มีสูง ถ้าเราหาตะข่ายมาล้อมแล้วดึงไว้หน่อยเนี่ยอยู่ต่ำๆนะครับที่เราชอบชอบต่ำๆเนี่ย โอกาส หลุดหายเนี่ยแทบจะไม่มีเลยเพราะว่าผมลองมาหมดแล้ววิธีเนี้ย รวมทั้งอีกสองตัวนี้ด้วยนี่ มันคือ <coughs> มันเป็นกิ่งที่มันแตกแขนงออกข้างมา คราวนี้ ผมก็อยากรู้ว่ามันจะอยู่หรือไม่อยู่ ปรากฏว่ามันมีอยู่สองลูก นี่ สองลูกที่เห็นหน้าตา ถ้าอยากได้จริงก็คือเอาตะข่ายมาลองแล้วก็ผูกติดเลยรับรองไอ้สองลูกนี้อยู่แน่นอน โอกาสที่ร่วงเนี่ย เรียกว่าน้อยมากว่างั้นเถอะ ตามที่ที่ทำมานะครับแต่ถ้าปล่อยเฉยๆให้อยู่ลักษณะอย่างเงี้ยปล่อยมันโตไปเองเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันบางทีมันอาจจะมีหลุดร่วงได้ แต่ถ้าได้เชือกดึงไว้แน่นๆล่ะรับรองได้อยู่แน่ อันนี้ก็เหมือนกันครับนี่ถ้าอยากได้นะครับ ลูกนี้นี่ไม่ค่อยสวย จริงๆก็น่าเด็ดทิ้งนะครับนี่ ก็จากตามสภาพครับที่เหลือ ที่เหลือเราก็ไป ผสมปุ๋ยกัน ก็น้ำขี้เถ้าแล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้นี่แต่ก่อนผมใช้ห้าเดี๋ยวนี้เพิ่มเป็นแปดแล้วครับแปดซีซี ส่วนตัวนี้ก็ น่าจะใกล้เคียงกัน ก็มีแค่นี้ครับ สามตัวฉีดเจ็ดแปดวันครั้ง ผลสรุปก็คือ ติดแล้วอยู่ ดก ช่วยได้เลยครับสูตรเนี้ย ขอบคุณครับ